สวัสดีครับ ก็มาถึงตอนที่ สอง ของ Souped UP Thailand สองพันสี่ ครับ แน่นอนก็ไม่อยากให้พลาดเช่นเดียวกันครับ กับภาพสนุกๆเนาะไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ Street Drag ขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วก็ Street Drag Pro ขับเคลื่อน สอง ล้อที่มีรถของนอตโรตารี่
กับการแข่งขัน Souped Up Thailand Record สองพันสี่
ของ O Signal ที่ขนทีมจากญี่ปุ่นมา
นะครับ จัดโดยนิตยสารเอ็กซ์
รวมถึงโอ้ยอีกหลายๆ
โอ Auto Sport และจูนบาย
คันที่ตอนนี้ไม่มีวิ่งแล้วนะ
วันนี้ครับเราไปซ้ำครับที่บ่อพลอยครับโอ้โห
ก็ไม่อยากให้พลาดครับรีบไปดูกันเลยครับที่บ่อพลอย
เป็นงานการแข่งขันอะไรรู้ไหมครับ
อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
Souped Up นั่นเองนะครับพูดมากเสียเวลาไปชมกันเลยดีกว่า ว้าว
ช่วง The Racing สนับสนุนโดย Motor Track B-Max สาระบันเทิงส่งตรงถึงบ้านไม่ผ่านการออนแอร์
กลับมาพบกันอีกครั้งกับงานยิ่งใหญ่แห่งปีครับ งาน Souped Up Thailand Record สองพันสี่ เพื่อค้นหา สิบ รถ Modify ที่เร็วที่สุดในเมืองไทยกับระยะทาง สี่ร้อยสอง เมตร จัดโดยนิตยสาร เอ็กซ์ โอ Auto Sport และจูนบาย วันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันอีก สอง รุ่นด้วยกัน
เมื่อวานนี้เราเคยตั้งลมไว้ แปดจุดห้า พอเรา burn ยางในระยะเวลาที่เท่ากัน ปรากฏว่า pressure ลมมันสูงขึ้นมาโดยธรรมชาติเพราะความร้อนของพื้น track ก็เราต้องมาจูนช่วงล่างใหม่ ซึ่งมันก็สร้างความวุ่นวาย เพราะฉะนั้นคนจัดต่อไปนี้เนี่ยบอกให้ดินฟ้าอากาศเนี่ยสม่ำเสมอหน่อยได้ไหม ยางใหม่ฮะแต่ว่ายางก็ผิดประเภท อ่าเพราะว่ายางที่ถูกแล้วเนี่ยเป็นยางที่เบอร์สีขาว แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยมันมาเบอร์สีเหลือง ซึ่ง กระทะใช้คนละแบบกันพอมาใช้นี้เสร็จปั๊บเนี่ยมันทำให้แก้มยางเราเนี่ยไม่เอ่อไม่ถูกกระทะบังคับ มันก็เลยต้องมีปัญหาเอ่อแก้มยางเนี่ยโคลงเคลง อ่ามันก็เลยทำให้เราต้องโอ้โหเรื่องการจูนมันค่อนข้างจะยุ่งยาก ไม่มีครับยางพวกนี้ไม่มีฮะบางคนก็ใส่ฮะแต่ว่ารถขนาดนี้เขาไม่ใส่กันยางในมันก็คู่หนึ่งมันก็ปาเข้าไปหลายสิบปอนด์เหมือนกันยี่สิบปอนด์ได้ประมาณนั้น
เมื่อมีปัญหาก็ต้องแก้ไข ดูบริเวณที่หน้ายางสัมผัสกับพื้นผิวจากร่องรอยของการ burn ยางนะครับ กินแค่ครึ่งหน้ายางเท่านั้นนะครับ นี่คือปัญหาที่กระทะล้อนั้นเล็กกว่าขนาดของยางซึ่งผิดสเปคกันนะครับ โอ้ไม่เต็มหน้ายางจริงๆ เพราะฉะนั้นการถ่ายทอดแรงม้าลงพื้นนั้น ก็คงจะไม่ดีเท่าที่ควรรวมถึงการควบคุมรถด้วย เรามาชมการแข่งขันในรุ่น Street Drag ขับเคลื่อนสี่ล้อรถรุ่นนี้นั้นจะต้องเป็นรถที่มีจำหน่ายตามท้องตลาดนะครับ อนุญาตให้ลดน้ำหนักได้ทั้งภายนอกและภายใน แต่ห้ามใช้ยางสลิกแล้วก็ห้ามยิงไนตรัสที่เหลือนั้นตามสะดวก กฎเกณฑ์นั้นยังเหมือนเดิมครับ หลังจากผ่าน qualify แล้วก็ให้วิ่งสองรอบนำเวลารอบที่ดีที่สุดมาเป็นผลการตัดสิน เห็นอยู่นี้เป็นรถที่ได้อันดับเจ็ดนะครับคุณทันดลบางเหลือกับ Mitsubishi Evolution ทรี ครับ การแข่งขันในรุ่น Street Drag ขับเคลื่อนสี่ล้อนี้ท่านที่ชอบกลิ่นควัน burn ยางก็ต้องเสียใจด้วยครับเพราะว่ารถขับเคลื่อนสี่ล้อนั้นไม่มี burn ยาง การออกตัวก็ทำได้ดีกว่ารถขับเคลื่อนสองล้อแน่นอนการถ่ายทอดแรงม้าลงพื้นนั้นได้เต็มที่เลยทีเดียว สำหรับอันดับห้านั้นก็เป็นของคุณสถาพรครับจาก Mitsu Sport Mitsubishi Evolution เจ็ด ดูเหมือนไม่แต่งอะไรนะครับแต่ความรุนแรงนั้นไม่ธรรมดาครับสำหรับ Mitsubishi Evolution คันนี้ และนี่เป็น Subaru คันเดียวครับที่ติดหนึ่งในสิบของรุ่นนี้ ดูกันครับความรุนแรงไม่ธรรมดานะครับสำหรับคุณบวรชัยจากทวียานยนต์ สิบเอ็ด กว่าๆเท่านั้นเอง อันดับสามทวีความรุนแรงขึ้นมาแล้วครับกลายเป็น Nissan Skyline อาร์ สามสิบสาม จาก One Point and Signal ขับโดยคุณไผ่ลิกครับ รถนั้นใช้รหัสเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก แต่คงโมเต็มที่แล้วไปแบบนิ่งๆเลยครับโอ้ยังไม่พอใจครับแหมไปเร่งปั๊มปั๊มเร่งทำไมไม่เข้าใจมาดูอันดับสองดีกว่านะครับเป็น Nissan Skyline เหมือนกันครับแต่เป็น อาร์ สามสิบสอง ของคุณพิทยาจิรวลาไปได้ดีครับได้เวลา สิบเอ็ดจุดหกเก้าเก้า วินาที โอ้ทีมงานดีใจแล้วเรามาดูอันดับหนึ่งครับว่าจะเป็นรถอะไรครับ เป็นรถ Mitsubishi Evolution ทรี ของคุณสมพศสุกันนสิงห์จาก Aero Speed ครับถ้าเวลาไม่ดีกว่ารอบแรกนั้นจะได้อันดับสามเรามารอลุ้นกันครับโอ้ยดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวครับได้ สิบเอ็ดจุดสองเจ็ดศูนย์ วินาทีได้อันดับหนึ่งไปสำหรับคุณสมพศ ในช่วงหน้าอย่าพลาดกับรุ่นโปรขับเคลื่อนสองล้อ กลับมาพบกันในช่วงที่สองครับกับการแข่งขัน Souped Up Thailand Record สองพันสี่ นะครับจัดโดยนิตยสาร เอ็กซ์ โอ Autosport และจูนบาย เรามาดูกันต่อในรุ่นของ Street Drag Pro ขับเคลื่อนสองล้อ รุ่นนี้มีแต่รถแรงๆเสียงดังๆทั้งนั้น กติกาก็จะต้องเป็นรถที่มีจำหน่ายทั่วไปในท้องตลาด ลดน้ำหนักได้แต่งได้เต็มที่ครับแต่ห้ามใช้ยางสลิกและห้ามยิงไนตรัสเกิดอะไรขึ้นกับรถของคุณชูชัยประเสริฐวุฒิจากทีมลูกแม่ค้า สังเกตให้ดีนะครับจากการ burn ยาง โอ้โหสะท้านไปหมดเลยนะครับสำหรับเฟืองท้ายของรถคุณชูชัยนิสสันสกายไลน์ตัวนี้โอ้ลูดเลยครับ โอ้แบบนี้เขาเรียกว่าเฟืองท้ายไม่สามารถที่จะทนแรงบิดอันมหาศาลของเครื่องยนต์ได้นะครับก็เป็นอันต้องออกจากการแข่งขันไป เรามาดูการแข่งขันกันต่อครับที่เห็นอยู่นี้เป็นการวิ่งรอบที่หนึ่งนะครับของคุณนรันสุนทรศิริจากออโต้ช็อปครับ กับรถนิสสัน สองร้อย เอส เอ็กซ์ ก่อนจะออกตัวก็ต้องมีการ burn ยางเป็นการ warm ทั้งยาง warm ทั้งเครื่องยนต์แล้วก็เพิ่มดีกรีให้กับนักแข่งออกตัวไปแล้วครับออกไปได้นิ่งแล้วก็ตรงดีเหลือเกินสำหรับคุณอลัน ดูเวลาครับ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์สอง วินาที ไม่เร็วทีเดียวครับสำหรับรอบที่หนึ่ง คันต่อไปรถเซฟิโรสีส้มนะครับของคุณสมบูรณ์ทับทิมจากอู่บูนเลสซิ่งแอนด์ทรูปเซอร์วิส ไปแล้วครับ โอ้โหเกียร์สองนี่ก็เอียดสถานทั้งคันเลยเหมือนกัน ไปเร็วจี๊ดครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้าเก้า วินาที เห็นอยู่นี้เป็นรถ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ของคุณชัยวัฒน์ปัจจยางกูลจากทีมออเรนจ์นะครับ รู้จักกันดีครับคุณใหม่จาก พี เอ็น ซี กาลาดคุณมนตรีก็มาช่วยประคับประคองครับเพราะทำอยู่อู่เดียวกันโอ้หน้านี่เชิดไปเลยครับสำหรับความแรงของโรตารี่ตัวนี้ทำเองขับเองครับสำหรับคุณใหม่ อันต่อไปครับคุณสุชาติรับสนิทจากอู่ช่างโก้ รถนี้ Toyota เค อี สามสิบ ครับเก่าเหลือเกินแต่หัวใจด้านเครื่องยนต์นั้นไม่ธรรมดาเรามาดูลีลาครับว่าจะไปได้ขนาดไหน วิ่งได้สิบเอ็ดกว่าๆครับในรอบแรก และนี่ก็เป็นอีกทีมนึงครับที่มีความหวังยืนแป้นอันดับหนึ่ง
สวัสดีครับจากทีม Signal นะครับ เมื่อวานนะครับเกิดปัญหาที่รถขึ้นคือ รถเรามีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ โดยวิ่งที่ไม่มีพัดลมหน้าก็ได้เวลาเป็นที่น่าพอใจนะก็อยากได้ที่หนึ่งรักษาแชมป์ของปีที่แล้วไว้ครับ แต่ว่าเขาก็มาดีกันทุกคัน ก็ต้องลองนะครับ
เรามาดูกันนะครับว่าคุณโอภัสพงษ์นั้นจะรักษาแชมป์ในปีนี้ได้หรือไม่ นี่ครับโฉมหน้ารถคู่ใจครับ Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น สีดำสนิทแต่เครื่องยนต์นั้นเป็น Toyota รหัส J นะครับ ออกตัวไปแล้วครับสำหรับคุณภัสพงษ์ ไปได้เนียนครับนิ่งดีเหลือเกิน สิบจุดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง วินาที โอ้มือจูนจากญี่ปุ่นยังไม่พอใจกับผลงานครับ นี่ก็เป็นอีกคันนึงครับที่ลุ้นอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้
สวัสดีครับ นี่ก็เป็นซุ้มของโรตารี่นะครับ นี่ พี เอ็น ซี กาลาด ก็มีออเรนจ์กับสปายสองคันนะฮะ วันนี้ทั้งสองคันผมว่าน่าจะสมบูรณ์ในรุ่นนะครับ เมื่อวานก็ทำเวลาดีทั้งคู่ ผมที่หนึ่งคันนี้ที่สอง เวลาคงอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรเพราะมันร้อนมาก ถ้ามันเย็นกว่านี้มันก็จะเร็วกว่านี้เยอะฮะ เราก็พยายามจะเซตให้มันดีที่สุดนะฮะ แต่ว่ามันน่าจะดีกับผลกับการออกตัวฮะ เพราะว่าถ้า track ร้อนมากๆมันจะออกดี เอ่อผมคิดว่าน่าจะรักษา ตำแหน่งไว้ได้ของเมื่อวานนะฮะ น่าจะชนะวันนี้นะครับ
ทุกคนก็ลุ้นตำแหน่งอันดับหนึ่งทั้งนั้นครับ ก็ต้องมารอดูกันที่ผลงานแล้วว่าใครจะดีกว่าใครทั้งรถทั้งคนต้องใจเดียวกันครับสำหรับคุณมนตรีบุญรัตนากรจากสปายทีมออกตัวไปแล้วครับกับรถ Mazda เครื่องโรตารี่สองโรเตอร์ด้วยกัน โอ้รุนแรงเสียงนี่ดุดันเหลือเกิน เวลา สิบจุดหกสามหนึ่ง เรามาดูกันครับสำหรับคุณอารัตสุนทรศิริจากออโต้ช็อปครับ รอบแรกทำไว้ สิบสองจุดหนึ่งศูนย์สอง วินาที จะลงได้ถึง สิบ หรือเปล่า ดีขึ้นเห็นไหมครับ สิบสองจุดศูนย์สามห้า แต่ไม่สามารถจะยืนแป้นอันดับหนึ่งได้ อันต่อไปครับคุณสมบูรณ์ทัพทีมจากบูนเรซซิ่งแอนด์ทรูปเซอร์วิส โอออกตัวแผ่วไปนิดนึงนะครับ แต่เวลานั้นก็ยังลงมาครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์หกศูนย์ วินาทีดีกว่าเดิมนิดหน่อย และอันดับสี่นั้นแหมสาวๆต้องขยับไปใกล้ๆเลยครับ คุณชัยวัฒน์ปันธยางกูลนะ Mazda เอ็กซ์ เซเว่น จากทีม Orange รอบแรก สิบจุดเก้าแปดสอง วินาที ต้องบอกว่าใครที่นิยมชมชอบเครื่องยนต์โรตารี่ถ้าไม่รู้จักคุณใหม่ พี เอ็น ซี กาลาดนี่ต้องบอกว่าเชยแต่คุณใหม่ก็บอกว่ารถอื่นก็ทำนะไม่ใช่ทำเฉพาะโรตารี่ออกไปแล้วครับสำหรับคุณใหม่ชัยวัฒน์ โอ้จี๊ดจ๊าดขึ้นไปครับเวลาดีขึ้นนะครับ สิบจุดเก้าหกเจ็ด วินาที โอ้คุณมนตรีบอกว่าสบายแล้วยังไม่มีใครต่ำกว่า สิบจุดหกสามหนึ่ง เลย ไม่แน่ครับอาวุธลับอาจจะมีครับกับคุณสุชาติรับสนิทนามสกุลก็บอกอยู่แล้วจากอู่ช่างโก้ เค อี สามสิบ เบิร์นยางให้นานเอายางให้เหนียว สงสารคนขับนะครับนักแข่งหายใจแทบไม่ออกเลยนะครับออกตัวไปแล้วครับสำหรับคุณสุชาติรับสนิทอู่ช่างโก้โอ้รถมีเสียอาการสายเล็กน้อยครับเมื่อกี้นี้เวลาลงมา สิบจุด เก้าสี่เก้า นะครับยังไม่สามารถ ไปแตะเพดานของคุณออสได้ คุณพัชพงษ์เปรมานนท์ต้องลุ้นอย่างแรงแล้วครับเพื่อให้เวลาตัวเองนั้นต่ำกว่าคุณออสมนตรี จะรักษาแชมป์ได้หรือไม่ครับเติมทั้งน้ำลดทั้งอุณหภูมินะครับ เพราะว่าวิ่งแบบว่าไม่มีพัดลมไฟฟ้าด้านหน้า แหมมีสาวๆมาให้กำลังใจแบบนี้คุณโอบอกจะมีเหรอ ออกตัวไปแล้วครับสีหน้าค่อนข้างจะเครียดแล้วครับ วอร์มยางแล้วตอนนี้ ตามกฎกติกานี้ห้ามทำการ service ในบริเวณจุดสตาร์ทนะครับ เอาละเติมน้ำให้อุณหภูมิเย็นที่สุดครับ โอ้ผมว่าอย่างนี้นี่รถจ่ออาการลื่นซะมากกว่าเอาตัวไปแล้วครับสำหรับคุณนภัสพงศ์ จะทำได้หรือไม่ครับ โอ้เวลาต้องบอกว่าแย่กว่าเดิมเกิดอะไรขึ้นตรงปลาย track ดูให้ดีครับโอ้ เกือบไปครับสายไปมา โชคดีนะครับที่สามารถประคับประคองได้เราดูอันดับหนึ่งครับเสียงเครื่องยนต์เขย่าหูแบบนี้มีคันเดียวเท่านั้นครับคุณมนตรีบุญรัตนากรจากสปายทีมเครื่องยนต์โรตารี่สุดแรง คุณนภัสพงษ์นั้น ไม่อยากลุ้นกับเวลาตัวเองเลยครับพ่อรู้ดีครับว่าเกิดอะไรขึ้น เรามาดูรถที่ได้อันดับหนึ่งครับตอนนี้ด้วยเวลารอบแรกนั้นคุณมนตรีก็ได้อันดับหนึ่งไปแล้วแต่ขอวิ่งรอบที่สองครับเพื่อทุบเวลาตัวเองครับ แล้วก็สามารถทำได้จริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะออกตัวเสียอาการเล็กน้อยปลายเส้นยิ่งเสียอาการแล้วผมละเสียวแทน ดูคุณอ๊อฟพไทยครับดีใจด้วยกับเพื่อนๆคุณมนตรีก็ได้อันดับหนึ่งไปครับสำหรับปีนี้ในรุ่น Street Drag Pro ขับเคลื่อนสองล้อ สัปดาห์หน้าอย่าพลาดกับรถที่เร็วที่สุดและแรงที่สุดในปีนี้